นายนฤชาโคสาศิวิไลครับผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์และคณะกรรมการเหล่ากาชาดพร้อมทั้งนายพิเชษฐ์ ผืดขุนทดครับนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์นะครับหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดบุรีรัมย์พร้อมทั้งนายอำเภอแพทย์พยาบาลโรงพยาบาลบุรีรัมย์และก็โรงพยาบาลกระสังและพื้นที่ใกล้เคียงเจ้าหน้าที่สาธารณสุขแพทย์พยาบาลโรงพยาบาลค่ายสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกตชด.หน่วยทหารส่วนราชการอำเภอองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและภาคเอกชนร่วมออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอ.สว.นะครับให้บริการแก่ประชาชนและก็ออกหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขวิถีใหม่สร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนงานนี้จัดขึ้นนะครับอยู่ที่โรงเรียนบ้านสแกพันกระเจ้านะครับหมู่ที่2ตำบลลำดวนอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเพื่อให้บริการตรวจรักษาประชาชนที่เจ็บป่วยในพื้นที่อันห่างไกลโดยให้บริการตรวจรักษาโรคทั่วไปครับพร้อมทั้งได้มีการบริการทางทันตกรรมบริการแพทย์แผนไทยแพทย์ทางเลือกฝังเข็มบริการเวชกรรมฟื้นฟูพร้อมทั้งนะครับทีมงานเพื่อกันยังได้ออกเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงที่ยากไร้ด้อยโอกาสนำนะครับและก็ได้มีการมอบกายอุปกรณ์บริการซ่อมแขนขาเทียมให้แก่ผู้พิการซ่อมกายอุปกรณ์นำและก็มีบริการนะครับให้คำแนะนำให้คำปรึกษาด้านสุขภาพแพทย์ทางเลือกให้แก่ประชาชนโดยบ่คิดค่าใช้จ่ายครับ